สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูดอกไม้สวยๆที่สวนมุมเกษตรตัวนี้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาบานครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เขามีความคล้ายคลึงนะคะ กับอีกหลายๆตัวที่สวนมุมเกษตรนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาคล้ายๆก็คือเป็นตัว S140 นะคะ ที่ เป็นไม้รหัสของสวนไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรก็ซื้อมาเช่นกันนะคะ ตัวนี้เนาะน่าจะเป็นลูกๆของกลุ่มนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่คล้ายคลึงกับตัวนี้มากๆนะคะ ที่สวนมุมเกษตรนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ไม้รหัสลำดับที่2นะคะ หรือว่า HPH 02 นะคะ ที่สวนมุมเกษตรนะคะ เพียงแต่ว่ากลีบดอกของเขาเนี่ยจะ แหลมกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมนๆใช่ไหมคะ ตัวใหม่นี้เนี่ยเขาจะมนๆ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือเขาก็จะแหลมๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าริ้วของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะชัดเจนกว่าเยอะเลยนะคะ เห็นไหมสองตัวนี้คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะเนาะเดี๋ยวมุมเกษตรก็จะเอาเขามาผสมเกสรนะคะ อยากจะได้โทนแบบลายนี้นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ อยากได้มาก ถ้าเป็นสีชมพูนี่น่าจะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาเขามาผสมกับ โลบิเวียไม้รหัส HPH 01 นะคะ ที่สวนมุมเกษตรนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าอยากได้เป็นสีอะไรก็เอามาผสมนะคะ โอกาสที่เราจะได้สีนั้นก็จะเยอะขึ้นนะคะ ต้นนี้กับต้นนี้เป็นไม้รหัสเดียวกันนะคะชำหน่อนะคะเพื่อนๆอยากได้เป็นโทนสีชมพูนะคะมุมเกษตรก็จะเอาเขามาผสมนะคะ เดี๋ยวจะตั้งรหัสให้น้องก่อนน้องเมื่อวาน มุมเกษตรรันรหัสถึงลำดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะคะ รันรหัสน้องอยู่ลำดับที่35นะคะเป็น HPH 35เดี๋ยวนะ HPH 35-64นะคะ ปักเอาไว้นะคะ ลักษณะหนามของน้องนะคะจะเป็นหนามแมงมุมนะคะ เหมือนกับตัวนี้เลยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยหนามเขาจะสั้นๆนะคะเห็นไหมเขาน่าจะเป็นพ่อแม่ต้นเดียวกันนะคะ คือไม่ใช่พ่อแม่คือแบบ แม่ต้นเดียวกันนะคะน่าจะเป็นเมล็ดชุดเดียวกันนะคะแต่ว่า พอออกมาแล้วก็เขาก็ได้ลักษณะที่คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะเป็นลำดับที่35นะคะประจำสวนของมุมเกษตร Happy Home Cactus นะคะประจำสวนแคคตัสของมุมเกษตรนะคะแล้วก็ เขาจะอยู่ในปี64นะคะก็คือเรียงลำดับไว้ในปีนี้นะคะมุมเกษตรก็พยายามนะคะจะไม่ให้แท็กเขาหายนะคะแต่บางทีถ้าเด็กๆเขามาดึงเนี่ยก็อาจจะมี สับสนบ้างนะคะเพื่อนๆเนาะ มุมเกษตรอยากจะได้โทนสีชมพูนะคะก็จะลองเอามาผสมกับ Happy Home Cactus รหัส01นะคะ Happy Home Cactus รหัส01เนี่ยเขาเป็นดอกธรรมดาธรรมดานะคะแต่ว่าเขาบาน2วันนะคะถ้าฤดูหนาวเขาอาจจะบานได้ถึง3วันนะคะแล้วก็เขาบานเวลาเขาบานนี่เขาจะบานแบบบานสุดๆนะคะก็จะเป็นความพิเศษลักษณะเด่นของ ไม้รหัสตัวนี้นะคะ จะเอาเขามาผสมกันแล้วก็ เราจะลุ้นดูลูกของเขานะคะว่า เขาจะเป็นยังไงนะคะช่วงนี้เหมือนผึ้งมิ้นอะไรเขาจะ รู้นะคะว่าจุดนี้เนี่ยมีดอกไม้บานทุกวันนะคะเขาจะมา ผสมเกสรให้ทุกวันนะคะบางทีพอมุมเกษตรออกมาเนี่ยก็คือ เกสร โลบิเวียของมุมเกษตรเขาก็กระจายกันหมดแล้วนะคะเพราะว่า มีตัวผึ้งตัวมิ้นตัวอะไรไม่รู้เยอะแยะนะคะมาผสมเกสรให้นะคะเพื่อนๆลองดูตัวนี้นะคะ เกสรเขาเสียหายหมดแล้วนะคะเพราะว่า มีคนมาช่วยผสมเกสรนะคะ มีผู้ช่วยนะคะมาผสมให้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ โอเคค่ะ มุมเกษตรก็ผสมเกสรให้เขาเรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าเขาติดฝัก แล้วก็เพาะเมล็ดออกมาเนาะ จะมาอัปเดตความสวยงามของเขาให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ แล้วเดี๋ยวมุมเกษตรก็จะทำการผสมเกสรนะคะ วันนี้โลบิเวียของมุมเกษตรก็บานเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ยกมาเรียงให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเป็นพวกไม้กราฟเนี่ยเดี๋ยวก็จะยกกระถางที่เราอยากจะผสมนะคะ แล้วก็ไปผสมตามแต่ละต้นนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของดอกโลบิเวียตัวใหม่ที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ